สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมากับดวง นามพระราชทานพันธุ์พืชและสัตว์ มหาพรหมราชินี งวดวันที่ สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ประเทศไทยได้ประกาศค้นพบพันธุ์ไม้ชนิดใหม่ของโลก และใช้ชื่อภาษาไทยว่ามหาพรหมราชินี เพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาสที่ทรงมีพระชนมายุ เจ็ดสิบสอง พรรษา มหาพรหมราชินีมีอยู่ทั่วโลก สี่สิบแปด ชนิด ในประเทศไทยที่สำรวจพบแล้วมี เจ็ด ชนิด โดยมีมหาพรหมราชินีเป็นชนิดที่แปด มาดูผลงานงวดที่แล้วกันบ้างนะคะ ก็สำหรับการแปลของสลากการกุศลนะคะ ตัวเลขก็อาจจะเยอะไปนิดนึงนะคะ มีทั้งหมด เก้า คนเนาะ ยืนสามนั่งห้านอนหนึ่ง ใส่ชุดขาวหกคนนะคะ ก็เอาตัวเลขนะคะมาจับรวมกันนะ ก็ได้เป็น หกเก้า นะคะ ก็ได้นะคะ ออกเป็น หกหกเก้า บนนะคะ ปกเกี่ยวกับนามพระราชทานพันธุ์พืชและสัตว์ ก็มีมาแล้วนะคะ ทั้งหมด สี่ปกนะคะ รวมกับปกนี้นะคะ ก็เป็นห้าปกพอดีเนาะ สำหรับปกนี้นะคะ ก็แปลกกว่าเพื่อนเนาะ ก็เพราะว่าเป็นพันธุ์พืชมหาพรหมราชินีนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับสัตว์นะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าปกนามพระราชทานพันธุ์พืชและสัตว์นะคะ ก็มีปกไหนนะคะ ที่มีความคล้ายคลึงกันมากที่สุดนะคะ อันดับแรกนะคะ แอดก็จะตัดปูกับปลาก่อนนะคะ เพราะว่าปูกับปลามีสองตัวนะคะ ส่วนนกแล้วก็ผีเสื้อมีหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ดอกมหาพรหมราชินีนะคะ มีหนึ่งดอกนะคะ ฉะนั้นก็เราจะได้สามหน้าปกเลยนะคะ มาดูนกกันนะคะ นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรนะคะ ก็แปดศูนย์เจ็ดนะคะ ล่างเก้าสอง ก็ผีเสื้อกลางคืนสิรินธรนะคะ ออกสี่ศูนย์ห้า ล่างห้าสาม ก็ให้ทุกคนสังเกตนิดนึงเนาะ ก็มีศูนย์ประจำอยู่นะคะ ในหลักสิบบนนะคะ ฉะนั้นนะคะ แอดก็คิดว่านะคะ เราต้องแค่แทนค่านกผีเสื้อเป็นศูนย์นะคะ ส่วนดอกมหาพรหมราชินีนะคะ ก็ศูนย์เช่นกันนะคะ แทนค่าให้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูนะคะ เจาะนะคะ เราก็มาดูนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรนะคะ แทนค่าด้วยศูนย์เลยใช่ไหม ก็เจ็ดมาจากไหนนะคะ ก็เห็นว่าใบไม้นะคะ สองกิ่งแรกนะคะ ที่นกขั้นอยู่นะคะ นั้นมันจะมีเจ็ดใบนะคะ ส่วนผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อก็แทนค่าด้วยศูนย์แล้วเนาะ ก็ไปนับใบไม้นะคะ นับเฉพาะใบไม้ที่ติดกับต้นไม้นะคะ มีห้าใบ ก็จะได้เป็นศูนย์ห้าพอดีเลยเนาะ ก็ต่อไปนะคะ หน้าปกของงวด สิบหก ตุลานี้นะคะ ก็แทนค่าดอกไม้ด้วยศูนย์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวที่ชัดเด่นที่สุดนะคะ แอดเห็นเป็นลำต้นหรือกิ่งมันนะคะ มันมีสองกิ่งนะคะ หรือสองลำต้นนะคะ ก็เป็นศูนย์สองนะคะ หรือว่ากิ่งไม้จะเป็นเก้าก็เป็นศูนย์เก้าก็ได้เช่นกัน แล้วก็สังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือกลีบของดอกไม้นะคะ มีสามกลีบเลยนะคะ ก็ฉะนั้นแล้วก็จะเป็นศูนย์สามนะคะ สังเกตที่ใบไม้นะคะ ก็มันค่อนข้างเยอะไปนะคะ แต่ว่าสังเกตได้อีกอย่างนึงนะคะ ว่าใบไม้มีใบหนึ่งนะคะ ที่เอ่อไม่ไปติดอยู่กับดอกไม้นะคะ มาอยู่ที่ลำต้นนะคะ มีเพียงแค่ใบเดียวนะคะ ฉะนั้นชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นศูนย์หนึ่งนะคะ มาดูภาพปกสลากที่เกี่ยวกับดอกไม้บ้างนะคะ ก็ไปสำรวจมาแล้วนะคะ มีงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะ สองห้าหกหนึ่ง ก็เป็นภาพเกี่ยวกับบัวหลวงนะคะ งวดนั้นออก แปดสี่ศูนย์ และ หกเจ็ด นะคะ งวดต่อไปนะคะ เป็นงวดหนึ่งมิถุนาสองห้าหกสี่นะคะ เป็นทุ่งทานตะวันนะคะ ก็ออก เก้าเจ็ดสอง และ สี่ห้า นะคะ ก็มีตัวเลขนะคะ มีสี่และเจ็ดนะคะ อยู่ประจำอยู่ทั้งสองหน้าปกเลยนะคะ หน้าปกของดอกบัวหลวงนะคะ ก็แปลยากมากนะ แอดไม่รู้นะคะว่าจะแปลยังไงดีเนาะ แต่ว่าสังเกตดูปกทุ่งทานตะวันนะคะ ก็ออกสี่ห้าใช่ไหม เราจะสังเกตเห็นนะคะว่าดอกที่เด่นมากเลยค่ะ มีห้าดอกและดอกที่เขาทำให้มันจางๆนะคะ ก็จะมีสี่ดอกนั่นเอง รวมกันก็จะเป็นสี่ห้านะคะ ก็จะมาแปลหน้าปกของงวดนี้กันบ้างเนาะ ในภาพหน้าปกที่เป็นมหาพรหมราชินีนะคะ ก็เอ่อมีสามกลีบเนาะ ให้ชุดแรกไปเลยนะคะ เป็นสามเจ็ดนั่นเองนะคะส่วนชุดที่สองนะคะ ก็จะเห็นสี่และเจ็ดนะคะ ประจำอยู่บัวหลวง แล้วก็ทุ่งทานตะวันนะคะ ก็เป็นสี่เจ็ดเลย ชุดสุดท้ายนะคะ ให้เป็นหนึ่งนะคะ ก็เห็นใบไม้ใบที่มันอยู่ด้านล่างนะคะ มันจะไม่ไปติดกับดอกไม้นะ มันไปติดอยู่ตรงลำต้นนะคะ มีแค่ใบเดียวเองนะชุดนี้ก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมาแปลตามภาพนะคะ คือ เอาที่เราเห็นนะคะได้ชัดเจนที่สุดนะคะ มีกิ่งไม้ กิ่งไม้หรือลำต้นนะคะ สองลำต้นเนาะ แล้วก็มีดอกหนึ่งดอกนะคะ มีกลีบสามกลีบนะคะ ก็จะได้จัดชุดเป็นหนึ่งสอง สามสอง และหนึ่งสามนะคะ ชุดสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ในงวด สิบหก ตุลา สองห้าหกสี่ นะคะ ก็ที่เมื่อปีที่แล้วนะคะ ที่ ตัวเลขตัวนี้นะคะ เห็นชัดมากนะคะ อยู่บน เป็นรถเมล์สาย หกสี่ นะคะ ก็ปีนั้นมันไม่ออกนะคะ ไม่แน่นะ ปีนี้ก็อาจจะ นำมาออกก็ได้นะคะ